One, two, three, come on!
Come on, come on.
พบกับติ๋มขายที่อีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ ติ๋มจะนำเสนอที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะคะ ที่ตำบลบางสมบูรณ์ค่ะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ ฝั่งที่ติ๋มจะนำเสนอนี้นะคะ เป็นโซนฝั่งทางบางสมบูรณ์ค่ะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นถนน ทางตำบลคลองพระอาจารย์ค่ะ ด้านนี้นะคะ จะประมาณ 50 เมตรอะค่ะ ก็ถึงถนนลาดยางนะคะ เป็นถนนของโครงการถึงถนนลาดยางเลยค่ะ ฝั่งด้านนี้นะคะ แล้วก็เส้นตรงที่ติ๋มนำเสนอนี้เป็นเส้นระหว่างโซน F นะคะนี่ค่ะ F แล้วก็โซน E ค่ะ ถนนโครงการตัดสู่ถนนบางสมบูรณ์เลยนะคะ ถนนลาดยางสู่ตำบลบาง ลูกเสือด้านนู้นค่ะ อันนี้บางสมบูรณ์นั่นบางลูกเสือนะคะ แปลงที่ดินตรงนี้นะคะ จะอยู่ที่ขนาด1ไร่นะคะ39 38 37 36เนี่ยค่ะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ ไร่ละ 600,000 บาทนะคะ ที่นี่นะคะ ตารางวาละ 1,500 บาท ถึงตารางวาละ 2,400 บาทค่ะ ที่ดินที่นี่จะสวยมากๆนะคะ ทางเข้าออกทะลุกันค่ะ ฝั่งโซนนี้จะเป็นฝั่งของตำบล บางสมบูรณ์ ด้านนู้นก็จะเป็นตำบลบางลูกเสือนะคะ วันนี้นะคะ ติ๋มจะรีวิวแปลง 3-4 แปลงด้านนี้ค่ะ ถ้าหากลูกค้าชอบนะคะ ที่ดินนะคะ แปลงฝั่งทางโซน E จะหันหน้าไปทางทิศตะวัน ออกนะคะ แปลงฝั่งโซน F นะคะ จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะคะ บรรยากาศเย็นมากๆค่ะ อากาศดีมากๆนะคะ ที่ดินตรงนี้นะคะ เงื่อนไขนะคะ วันที่3นะคะ เงื่อนไขง่ายมากๆเลยค่ะ วางดาวที่ 50,000 บาท ผ่อนกับเจ้าของได้นานถึง 5 ปีค่ะ มีค่าใช้จ่าย 8% ต่อปีนะคะ สนใจนะคะ วันที่ 3 พบกันค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ติ๋มด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดกับที่ดินแปลงสวยๆ แถวองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ แล้ววันที่ 3 เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ